พามาดูรถกระบะผ่อน 6,000 เท่านั้นนะฮะ มีเยอะมากนะครับ มีทุกสี สีดำ สีแดง สีขาว มีหมดนะฮะ ใครสนใจรถกระบะที่เพชรยนต์นะ อันนี้วันนี้นะ ผมจะพามาดูที่โซน A เท่านั้นนะครับรีโวก็มีนะครับนิสสันก็มีอีซูก็มี ตัวเตี้ย ตัวยกสูงมีหมดนะฮะ แคปเตี้ยนะครับผม แคปยกสูงนะฮะ แล้วก็รีโวสีขาวแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะผ่อนเบาๆนะพี่นะ ได้เป็นปี 2019 นะ เลขไมล์นะครับ ยังน้อยอยู่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อีซูดีแม็กคันนี้นะฮะผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะ ตัวนี้ได้เป็นปี 2019 นะพี่ ล้อกระทะแบบนี้สวยๆนะฮะ แก้มข้างไม่มีอ้าออกนะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 88,000 กิโลนะครับ ราคาสด 700,000ขอโทษที379,000 บาทไม่รวม VAT นะพี่ คันนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นตัวแคปนะครับ มา เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันกันก่อน แก้มข้างไม่มีอ้าออกนะ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับ ผ่อน 6,000 พี่คนไหนสนใจทักมาป้ายแดงเนี่ย บอกเลยว่าซื้อป้ายแดงตอนนี้นะ ผ่อนอยู่10,000นะครับ เป็นตัวแคปแต่ผ่อน10,000นะ liner มีมา กันชนท้ายแบบ built-in นี่นะครับพี่สวยๆ นี่เห็นไหมสวยมากนะครับ เอาไปใช้งานได้ดีมากเลยนะคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูไฟฝั่งนี้ซะก่อนนะครับนี่ไฟยังใสๆอยู่เลยนะครับพี่เป็นไฟไฮโดรเจน ไฟตัดหมอกมีมาให้แบบครบๆเลย กระจังหน้าเป็นสี grey นะฮะสวยมากนะเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะพี่แก้มข้างฝั่งนี้ก็มีนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับคันนี้ผ่อน 6,000 เท่านั้นนะ ประตูนะครับฝากระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านในนะพี่เห็นไหมพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ไม่มีนะคันนี้นะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ manual นะครับเกียร์ manual นะครับสวยๆเป็นเบาะผ้าด้วย นะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ตัว S นะฮะผ่อนประมาณ 6,000 พี่สนใจทักมานะครับคันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะฮะ liner มีมาเห็นไหมสวยๆ liner แท้ด้วยนะพี่กันรอยขีดข่วนได้ดีมากนะฮะนี่ เป็นสีขาวดูแลค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับนี่แผงปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างครับพี่มีไฟฟ้ามาระบบไฟฟ้ามาเต็มอยู่แล้วนะครับกุญแจแจ็คไนคีหน้าจอ MID เห็นไหมจอวิทยุนะครับผมสวยๆเลยคันนี้เป็น Open Cab ด้วยนะ Open Cab มาแล้วนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับพี่คนไหนสนใจนะคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทนะครับราคาไม่แรงอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับไม่รวม VAT นะได้ปีใหม่ด้วยปี 2019 นะฮะราคา 379,000 บาทผ่อนประมาณ 6,000 นะใครสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอและ add ไลน์มาที่ parnpi 1992 นะครับ parnpi 1992 เดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่า สายแต่งสายซิ่งเขารู้กันนะฮะคันนี้นะสวยๆเลยนะฮะ Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับดูผิวพรรณของเขาก่อนสวยๆนะฮะคันนี้นะเป็น 1.9 เกรด S นะครับผมใส่แม็กแต่งซิ่งมาให้แล้วสวยๆนะครับสวยมากนะพี่คนไหนสนใจนะคันนี้สวยมากเลยนะเลขไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลเท่านั้นได้ปี 2019 นะครับพี่คันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับใครสนใจทักมานะฮะสายแต่งสายซิ่งเขาน่าจะรู้กันดูนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับสนใจทักมานะครับมาดูภายในกันนี่สวยๆนะ เปิดเข้ามานะครับปุ่มปรับพับกระจกอยู่ด้านข้างนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแจ็คในขี่หน้าจอ MID นะฮะสคบอยู่ครบราคาปรับลงแล้วด้วยเห็นไหมฮะจาก 500,000 เหลือ 460,000 นะครับพี่คันนี้เลขไมล์ 68,000 กิโลได้ปี 2019 นะครับสวยๆเลยนะใครสนใจทักมานะฮะนี่จอวิทยุสามารถไปเปลี่ยนได้นะนี่สวยๆเลยแอร์เป็นแอร์ manual นะครับเกียร์ออโต้อ๋อขอโทษทีเกียร์ manual นะฮะคันนี้สวย สนใจทักมานะครับได้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับไปดูด้านหลัง เปิดเข้ามานะฮะ นี่เบาะผ้ากว้างๆอย่างนี้เลยนะผมเนี่ยสูง 178 เดี๋ยวลองขึ้นให้ดูนะครับหัวเข่าไม่ชนนะฮะนั่งได้สบายเลยนะคันนี้สวยๆ นะฮะนี่เห็นไหม ไม่มีชนนะครับนี่สวยมากสนใจทักมานะครับคันนี้ราคาไม่แรงนะฮะผมบอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับนี่ liner ด้านหลังมีมาให้แล้วด้วยสวยๆแบบนี้นะครับนี่ ไฟท้ายมาเห็นไหม สวยงามนะฮะ เป็นโลโก้ Isuzu D-Max มาแล้วนะครับเป็นตัว S นะครับผมป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ประมาณ700,000นะฮะ600,000กว่า700,000นะถ้าเป็น4ประตูนะครับแต่เราไม่ขายนะเราขายอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น 469,000 บาทมาดูฝั่งนี้กันนะนี่ไฟไม่เหลืองนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะฮะครบๆเลยคันนี้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมากนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับพี่สวยๆใครอยากเห็นตัวรถเต็มๆนะมันจอดข้างในลึกมากนะเอาออกไปข้างนอกไปโชว์แบบนี้ไม่ได้นะครับอยากเห็นภายในตัวเต็มนะฮะแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งไลน์มาที่ parnpi1992 นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปไปให้ดูนะครับแบบชัดๆเลยนะคันนี้ นะสวยมากนะครับปี 2019 เลขไมล์ 68,000 กิโลใครสนใจทักมานะครับไปรุ่นถัดไปกันดีกว่า คันนี้ Revo Cab ตัวยกสูงนะครับผ่อนประมาณ 8,000 นะฮะผ่อนอยู่ 7,000 กว่านะครับ 8,000 ประมาณนี้ไม่เกินนะฮะเลขไมล์ 170,000 นะได้ปี 2016 สวยๆนะครับเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะฮะนี่ไม้กระจังหน้าโครเมียมมีมานะครับไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาแบบครบๆเลยล้อแม็กขนาด 17 นิ้วเห็นไหมฮะสวยๆมือเปิดประตูโครเมียมกระจกมองข้างโครเมียมนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้าด้วยนี่มาดูฝั่งนี้นะฮะ เปิดให้ดูภายในนะครับภายในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันนะฮะมาแบบครบๆหน้าจอมีมาให้แอร์เป็นแอร์ ออโต้แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้เป็นตัวเบาะหนังแล้วด้วยนะสวยๆเกียร์ manual นะครับผมสวยมากนะครับเป็น Open Cab นะครับเปิด Open Cab แบบนี้ได้เลยนี่เห็นไหมกว้างๆนะครับพี่นั่งได้ หลายคนนะครับคันนี้ขนของได้เยอะนะฮะตัวนี้ราคาไม่แรง 439,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 พันนะครับพี่สนใจทักมานะฮะเป็นตัวแคปยกสูงของ Revo นะฮะ โลโก้สติ๊กเกอร์ Prerunner ก็ยังอยู่ครบนะฮะกันชนท้ายแบบ built-in นะครับพี่ สวยๆเลยนะฮะนี่ liner มีนะฮะ สวยมากพี่คนไหนสนใจทักมานะคันนี้นะครับนี่เห็นไหม ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วมาดูฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะครับเปิดเข้ามาด้านในนะฮะ นี่ออก นี่ครับแผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างนะฮะนี่กระจกเนี่ยพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยนะตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันนะฮะปุ่มควบคุมหน้าจอ MID หน้าจอ MID เห็นไหม เลขไมล์ 170,000 กิโลใช้งานได้ยาวๆโตโยต้าบอกเลยว่าวิ่งได้เป็นล้านครับพี่ วิ่งได้เป็นล้านนะฮะคันนี้สวยมากนะครับราคาสด 439,000 บาทไม่รวมแวตผ่อนประมาณ 7,000 8,000 นะฮะตัวนี้เลขไมล์ 170,000 ได้ปี 2016 สนใจแคปหน้าจอทักมาแอดไลน์มาที่ parnpi1992 ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกัน มาพบกับ Black Edition สี two-tone นะสีแดงนะครับแล้วก็หลังคาสีดำแบบนี้สวยๆเลยนะฮะคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 เท่านั้นนะครับพี่ได้เป็น 4 ประตูนะครับสีแดงแบบนี้เลยสวยๆแก้มข้างไม่มีอ้าออกนะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนี่เห็นไหมราคา 499,000 บาทไม่รวมแวตนะพี่นี่สคบอยู่ข้างในนะฮะตัวนาวาร่า 2.5 EL นะฮะคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะอยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นไฟหน้าเนี่ยได้โปรเจคเตอร์มาไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาแบบครบๆเลยกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพาชมนะครับดูแก้มข้างฝั่งนี้ก่อนแก้มข้างฝั่งนี้ไม่มีอ้าออกนะพี่คิ้วซุ้มล้อมีมาให้นะฮะล้อแม็กสีดำนะฮะสวยๆเลยดำเงาด้วยนะได้เป็นแม็กขนาด18 นิ้วมาแล้วนะครับสวยๆเห็นไหมสวยมากนะครับนี่ คิ้วซุ้มล้อบันไดข้างนะฮะสีดำเงาตัวนี้สติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบ 2.5 DDI DDTI นะนี่เห็นไหม เทอร์โบนะครับผมตัวนี้ กระจกมองข้างสีดำนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับพับเก็บไฟฟ้ามาดูภายในด้านนี้กันก่อนนะฮะเปิดเข้ามาหน้าจอมีมานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชัน cruise control มีมาแบบครบๆราคาไม่แรงอยู่ที่ 499,000 บาทยังไม่รวมแวตนะพี่สวยมากนี่เห็นไหมเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังแล้วก็เป็นผ้าสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางนะฮะออกแบบได้ดีมากๆเลยแท้จากโรงงานด้วยแอร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะครับสวยๆนะฮะหน้าจอ touch screen ได้ด้วยนะช่องเก็บของใหญ่ๆคอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังคันนี้กว้างมากนะพี่มีเห็นไหม มีช่องวางแก้วตรงนี้ด้วยเห็นไหมช่องวางแก้วเนี่ยด้านหลังมีทั้งหมด 4 จุดเลยนะ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับพี่สวยๆแอร์ตอน 2 มีให้ด้วยนะฮะภายในด้านบนเพดานนะเป็นสี สีเบจแบบนี้นะสีเบจเนาะสีเทานะครับสวยๆวิสัยทัศน์มองแล้วไม่อึดอัดสายตาแน่นอน นี่ข้างหลังมีซุ้มล้อให้ด้วยนะพี่นะคันนี้ มีซุ้มล้อให้ด้วยนะครับผม เป็นคิ้วซุ้มล้อนะฮะโลโก้สติกเกอร์ Black Edition อยู่ด้านหลังฮะเป็นกันชนท้ายมีมานะฮะนาวาร่าโลโก้นะฮะเคลือบโครเมียมโลโก้นิสสันโครเมียมโลโก้ EL โครเมียมนะแล้วก็ liner ของนิสสันแท้นะครับผมสวยสวยมากนะคันนี้คิ้วซุ้มล้อตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะไม่มีรอยขีดข่วนด้วยสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในฝั่งนี้กัน เปิดเข้ามานะครับแผงปรับลบกระจกอยู่ด้านข้างนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction Cruise Control นะฮะ Adaptive Cruise Control แล้วก็ ตัวนี้เป็น Push Start นะพี่ Push Start นี่หน้าจอ MID ดูก่อนเห็นไหมเลขไมล์73,000กิโล สนใจคันนี้นะครับ ทักมา add ไลน์มาที่แคปหน้าจอไว้และ add ไลน์มาที่ parnpi1992 นะครับ เดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่า แล้วคันนี้นะฮะอีซูสีดำสี่ประตูนะฮะเป็นตัว 1.9 Z นะครับพี่ได้เป็นปี 2018 นะ เลขไมล์หลักหมื่นเช่นกันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 กิโลนะราคาสด 800,000อ๋อขอโทษทีราคาสด 589,000 บาท ไม่รวม VAT นะพี่นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท คันนี้สวยมาก สีดำนะฮะกระจังหน้าเป็นสีดำเช่นกันนะฮะลงตัวมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาครบมากนะครับคันนี้แก้มข้างไม่มีอ้าออกเดี๋ยวพามาดูนะฮะเห็นไหมไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไม่มีอ้าออกเลยนะพี่ๆสวยๆเลยคันนี้เห็นไหมสวยมากนะครับมาเห็นไหมด้านหน้าได้สเกิร์ตมาแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กมีมาให้นะฮะเจ้าของเดิมใจดีติดแม็กให้ด้วยนะครับคันนี้มี roll bar ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูนะฮะสวยๆนะครับมือเปิดกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับพับเก็บไฟฟ้าด้วยมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับบันไดข้างสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นตัวยกสูงนะพี่นะคันนี้สวยมากนะเปิดเข้ามาด้านในนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะมีมาแบบครบๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมมีมาแล้วนะหน้าจอมีมา touch screen ได้ด้วยปุ่มอนาล็อกต่างๆ มีอยู่ครบนะครับแอร์เป็นแอร์ manual เกียร์ manual สวยนะฮะพรมกระดุมนะฮะลูกค้าเจ้าของเดิมใจดี ติดพรมกระดุมให้ด้วยนะฮะ ภายในเป็นสี two-tone นะเป็นสีเบจแล้วก็มีช่องเก็บของใหญ่ๆ2ช่องคู่มืออยู่ครบนะพี่คันนี้สวยๆนะครับเปิดเข้ามาฝั่งนี้นะครับนี่ สวยมากนะฮะนั่งได้หลายคนมีที่พักแขนตรงกลางนะฮะสวยๆเลยนะครับ สนใจทักมานี่ roll bar ด้านหลังนะครับเป็นสีดำแล้วก็ ตกแต่งด้วยเส้นสายสีแดงอย่างนี้สวยๆนะครับ แล้วก็นี่ liner นะฮะกันรอยขีดข่วนกันชนท้ายมีมานะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 2018 โลโก้ Z นะฮะเห็นไหมสวยนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะฮะนี่ มาดูฝั่งนี้นะฮะเปิดเข้ามานะครับ แผงปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันนะฮะหน้าจอ MID ขนาดใหญ่เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 78,000 กิโลนะพี่ ใครสนใจนะคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับตัว Z นะปี 18 ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะฮะไมล์700,000อ๋อขอโทษทีไมล์78,000 กิโลนะครับราคาสดไม่รวม VAT นะอยู่ที่589,000 บาท สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาที่ parnpi1992 ทักมานะครับ เดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่า คันแรกเลยนะฮะคันนี้นะฮะเป็น Isuzu 1.9 เกรด L นะครับผมเป็นตัวยกสูงนะสวยๆเลยราคาสด 459,000 บาท ไม่รวม VAT นะผ่อนอยู่ประมาณ 7-8,000 เท่านั้นขอโทษทีผ่อนประมาณ 8-9,000 เท่านั้นนะคันนี้สวยๆนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟ daytime มีมาแบบครบๆแล้วนะฮะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วมีมานะฮะสวยๆนะพี่สวยมากคันนี้ตรวจรถโดนใจไปแล้วด้วยนะคันนี้นะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะคันนี้นะครับผมมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในนะฮะเปิดเข้ามานะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันไม่มีนะแล้วก็ ตัวนี้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะครับหน้าจอวิทยุมีมาแอร์ manual เกียร์ manual สวยๆรถใช้งานไปแล้ว 150,000 กิโลครับพี่คันนี้นะ สวยๆเลยดู ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นั่งได้หลายคนครับพี่คันนี้สวยมากนะครับใครสนใจนะ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะบอก ID ไลน์ท้ายคลิปนะฮะคันนี้ liner กันรอยขีดข่วนมีมาให้นะฮะกันชนท้ายมีมาไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมนะคันนี้สวยมากนะครับเป็นสีขาวนะเป็นตัว L นะครับพี่นี่ราคาไม่แรงนะ459,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 เท่านั้นนะพี่นะเปิดเข้ามาฝั่งนี้นะนี่ แผงปรับลดกระจกที่อยู่ด้านข้างนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังกุญแจแจ็คไนคีหน้าจอ MID กว้างๆแบบนี้เลยนะครับพี่ใครสนใจนะ add ไลน์มานะครับ ID ไลน์นะฮะ parnpi1992 นะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะแคปหน้าจอและส่งไลน์มา parnpi1992 นะครับเดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่า คันนี้นะครับเป็นตัว Revo นะฮะเป็นตัวยกสูงนะครับได้เป็นปี 2018 นะฮะเลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ 48,000 กิโลนะครับดูก่อนสคบอยู่ครบดูแก้มข้างฝั่งนี้ไม่มีอ้าออกนะพี่เดี๋ยวไปดูแก้มข้างฝั่งโน้นนู่น ไม่มีอ้าออกนะฮะคันนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ เดี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวมาไฟ daytime มาไฟตัดหมอกมามีครบมากนะครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วแบบนี้เลยสวยๆนะครับพี่นี่เห็นไหมหลังคาสวยๆแบบนี้เป็นสีดำนะพี่หาดูยากนะคันนี้เลขไมล์หลักหมื่น40,000เท่านั้นเป็นตัว cab นะครับนี่ กระจกมองข้างเคลือบโครเมียมนะฮะประตูมือเปิดเป็นโครเมียมเป็น Open Cab มาแล้วนะพี่นะคันนี้นะเปิด Open Cab ได้เลยนะนี่เห็นไหม Open Cab มานะครับสวยๆพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันหน้าจอแอร์ manual นะครับเกียร์ออโต้นะครับสวยมากเป็นเบาะผ้านะภายในคอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้ cool box มีนะฮะเป็นกล่อง cool box มาให้นะเก็บความเย็นไว้ได้นะเก็บอุณหภูมิเย็นได้นะครับกล่องเก็บของนะฮะมีคู่มืออยู่ครบนะพี่คันนี้สวยมากมาดูด้านหลังกันนี่เห็นไหม เป็น เบาะแคปเป็นแบบหนังมาให้แล้วนะฮะสวยๆนะพี่คนไหนสนใจนะคันนี้รีโวสีดำตัวยกสูงตัวแคปนะครับเป็นโฉมหน้าใหม่อยู่นะนี่ นะฮะ liner กันรอยขีดข่วนมาโลโก้ Prerunner มีอยู่นะครับกันชนท้ายแบบ built-in นะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยเห็นไหมสวยๆโลโก้โตต้าโลโก้ไฮลักตัว E นะครับผมโลโก้ตัว E เป็นโครเมียมหมดนะครับโลโก้รีโวเป็นโครเมียมมือเปิดฝาท้ายด้านหลังเป็นโครเมียมนะมีไฟเบรกตัวที่3มาให้ด้วยนะฮะคันนี้สวยนะครับผมนี่ เห็นไหมแก้มข้างไม่มีอ้าออกรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับไม่มีทำสีมาแน่นอนตรวจพบเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับมาดูฝั่งผู้โดยสารผู้ขับขี่กันนั่ง แผงปรับรถกระจกที่อยู่ด้านข้างสวยๆแบบนี้กุญแจแจ็คในคีย์พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีปุ่ม multifunction ในพวงมาลัยนะฮะนี่หน้าจอ MID สวยๆเลยนะพี่คนไหนสนใจนะนี่ นะครับกว้างๆ Open Cab เปิดให้ดูอีกทีนี่ คันนี้เลขไมล์ 48,000 กิโลนะครับราคาสดเนี่ยอยู่ 449,000 บาทผ่อนประมาณ 9,000 นะพี่นะคันนี้ประมาณ 8-9,000 สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์มาที่ parnpi1992 เดี๋ยวไปรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่า และนี่คือกระบะทั้งหมดที่โซน A นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นพี่ๆคนไหนสนใจรุ่นไหนนะแวะกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับที่รีวิวไปวันนี้นะฮะเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะโทรมาที่ 0931526462 นะฮะหรืออีกเบอร์หนึ่ง 0825713369 นะครับหรือจะแอดไลน์มาที่ parnpi1992 นะครับแอดมาได้ตลอดนะครับเดี๋ยวผมตอบให้นะครับแคปหน้าจอไว้แต่ละคันนะครับแล้วก็สอบถามราคาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ทางไลน์แบบชัดๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจแอดไลน์มานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ